ถามไปหน่อย มีใครอยู่บ้าง แหลกเปล่า แหลกเปล่า แหลกเปล่าอะ แหลกไหม แหลกเปล่า โอ้โห ถามแล้วก็ไม่มีใครตอบเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ก็จะมาเล่นกันเลยนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะมาเล่นกันเลยนะครับ เล่นเทอเรียนะครับ เออ จริงด้วยนะครับ ที่จริงนี่น่าจะเป็น เออ ที่จริงผมขอโทษด้วยนะครับ มันจะมีก๊อปปี้อยู่อีกเหรอ หรือว่ามันจะจบไปแล้วเนี่ย โอ้โห ไปตายซะ โอ้โห นี่มันบั๊กเลยเนี่ย บั๊กสุดยอด โอ้โห นึกว่ามันจบไปแล้วเนี่ย Goblin Army อ่ะ โอ้ย ใช่แล้วผมไลฟ์อยู่ กำลังไลฟ์อยู่จ้า กำลังไลฟ์อยู่ โอ้โห ไปตอบไม่ได้ โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ผมแชร์คลิปได้ไหม เดี๋ยวแชร์ก่อนนะ เออ จริง แชร์ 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 ขอแชร์แป๊บหนึ่ง just one โอเค กลับมาแล้วนะครับ อืม มาแล้ว กลับมาแล้ว โอเคนะครับ นี่ก็คือ professional อย่างโดยแท้จริงนะครับ ฮ่าฮ่า นี่เขาอีกไหน ไม่มีอะไรทำนะครับ โอเค มาตอบกันบ้างสิ โอ้โห ไม่มีใครตอบมั่งเลยนะครับ เฮ้ย มาแหลกเปล่า แหลกเปล่า ออฟไลน์ โอ้ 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 ออฟไลน์อยู่เหรอ โอ้ย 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 โอ้โห ต้องเคลียร์แป๊บ เคลียร์แป๊บ แป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้ no no โอ้ no โอ้ ไม่ โอ้โห โอ้ no โอ้ no โอ้ ไม่ โอ้ เรียนเปลี่ยน เปลี่ยน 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 เปลี่ยนคนครับ เปลี่ยน ไม่ร้ายแล้ว ไม่ร้ายแล้ว โอ้ไม่ stop.